เราจะมา
ไม่ทำอะมันไม่ได้
ทำการทดลอง NAND gate ไอ ซีเบอร์เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์นะครับ
ก็เราบอกก่อนได้เลยว่ามันไม่ได้ครับมันได้แค่
ทำการเปิดนะครับ อันนี้คือ
ใช่
สายขาที่หนึ่งเป็นขาเข้าแล้วก็สายที่สองเป็นขาเข้านะครับ สายที่สามนี่เป็นขาออกนะครับ กาวนี่ต่อขาที่เจ็ดนะครับ ห้าโวลต์นี่ต่อที่ขาสิบสี่นะครับ ศูนย์ศูนย์จะเป็นสีแดงนะครับ ศูนย์หนึ่งจะเป็นสีแดงนะครับ หนึ่งศูนย์ก็จะเป็นสีแดงครับ หนึ่งหนึ่งจะเป็นสีเขียวนะครับ เรามาทำการวัดนะครับ นะครับ วัดขาที่สามขาออกกับกาวนะครับ จะได้ สามจุดห้า โวลต์นะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับ จะได้ สามจุดห้า โวลต์นะครับ หนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งศูนย์ก็จะได้ สามจุดห้า โวลต์นะครับ หนึ่งหนึ่ง ก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์นะครับผมครับ